สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง rune ของพาราดินสายแลกเลือดว่าใส่อันไหนดี ใส่ พี วี พี ใส่ล่าบอส ใส่ลง พี วี อี ว่าใส่อันไหนดีนะครับ ผมต้องบอกว่าคลิปนี้ผมเอาความคิดส่วนตัวของผมเป็นหลักนะครับ จากที่ผมเคยใช้แล้วก็เคยเอาไปทดลองแบบลง พี วี พี มาลงดันมาแบบอันนี้ดีแบบที่ผมรู้สึกว่ามันดีอ่ะผมก็เลยมาแนะนำต่อให้ทุกคนนะครับ ก็ rune แรกเลยสำหรับอ่าสายฟาร์มนะครับอ่าฟาร์มนะ ของผมใส่เป็นเซตนี้ครับ Deadlock สีม่วงนะครับ Deadlock Aura สีม่วงนะครับหนึ่งอัน แล้วก็ไปที่อ่าอายุอายุเดลิ่งหรือว่า Deadlock อันเล็กนั่นเองอ่า Deadlock คัทสีฟ้านะครับอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมใส่เป็น Silver Soul นะครับอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมใส่เป็น Over Power นะครับอ่าตัวนี้อัพขั้นเต็มแล้วนะเลเวลสามสิบนะครับ แล้วก็ rune Active ผมใส่เป็น Active Power นะครับ เพราะว่าอ่าตัวนี้มันเลเวลเยอะสุด ว่าอัพเลเวลเยอะมันก็จะได้เลือดเยอะนะครับ เลือดบวกบวกมาอีก สองพันสองร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับ เลเวลยังไม่เต็มนะอันนี้ ถ้าเต็มก็จะบวกมาประมาณเท่านี้เลย อ่า สองพันสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อ่า อันนี้ผมใส่เป็นเซตฟาร์มประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัวละครเราจะได้ไม่ตายนะครับ แล้วก็เด้งเลือดทันด้วยนะครับ ถ้าเป็น พี วี พี ล่ะครับ พี วี พี ผมใส่เป็นเซตนี้นะ ผมเปลี่ยนเอาตัว Over Power ออกนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นใส่ตัว Silent Escape ตัวนี้นะครับ เข้าไปแทน เพราะว่ามันได้ค่า พี วี พี Reduct นะครับ อ่า พี วี พี Reduct มาอีก สองร้อยหกสิบ นะครับ เพราะว่าผมทำเต็ม เลเวล สามสิบ นั่นเอง ผมก็เปลี่ยนไปแค่อันเดียวเองนะครับ อ่า เวลาลง พี วี พี แต่ถ้าให้ดีนะครับ ถ้าให้ดีนะ คน ถ้าคนมีงบ หรือว่าทำตัวนี้ไปเลย อ่า เป็น Immortal Body นะครับ ถ้า ถ้าคนมีงบนะ ทำ ถ้ามีเลเวลสูงๆแล้วอ่ะ ใส่เป็นเซตนี้ลง พี วี พี จะดีสุดครับ อ่า เพราะว่ารูนสีม่วงมันจะดีกว่ารูนสีฟ้าอยู่แล้วนะครับ ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปนะ ก็ประมาณนี้ แต่ที่หลักๆเลยที่ควรต้องใส่ไว้ไม่เปลี่ยนเลยก็คือตัว Deadlock Aurora นะครับ แล้วก็ตัว Unyielding หรือว่า Deadlock อันเล็กนั่นเอง คือควรต้องมีสองอันนี้เป็นหลักเลย ทำไม ทำไมต้องมีสองอันนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราไปลง พี วี พี แล้วเลือดเราใกล้ เราเราใกล้ตายนั่นเองหรือว่าเราโดนตีแบบใกล้ตายแล้วนะเราเหมือนแบบ มีสองชีวิตอะเหมือนแบบใกล้ตายปุ๊บเลือดเด้งขึ้นมาแบบมหาศาลเด้งขึ้นมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ต้องไปลองกันดูนะครับ อันนี้ผมลองมาครับตัวเองแล้วเพราะว่าก็คือแบบ พอเราดวลแบบหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยดวลกับพาราเหมือนกันก็ดี ถ้าเขาไม่ไม่ใส่สองตัวนี้ไปนะ รับรองว่าเราชนะแน่นอนถ้าถ้าของเท่ากันด้วยนะ รับรองว่าเราชนะแน่นอนถ้าเราใส่สองตัวนี้ไปเพราะว่าเลือดมันจะเด้งขึ้นมาแบบเร็วมากๆเลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ รูน ถ้าตัวนี้ S Silent Escape อ่า ถ้าใครจะใส่เป็นสีม่วง อ่า ใส่เป็น Sigil Protection ก็ได้นะครับ อัพขั้นให้สูงๆไว้นะครับ สำหรับผมก็ทำได้แค่สีฟ้าก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะไปทำตัว Deadlock ให้เลเวลเต็มก่อนที่เลเวล สามสิบหก นั่นเอง ผมก็เลยใส่เป็นประมาณนี้นะ อ่า ผมใส่เป็น Silver Soul แทน Immortal Body นะครับ อ่า เพราะมันเลเวลเยอะกว่า แล้วก็ได้เลือดเยอะกว่านั่นเองนะครับ ผมก็เลยใส่เป็นตัวนี้ไปก่อน แล้วค่อยไปทำใหม่ทีหลัง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูนของพาราดินสายแลกเลือด ก็ลองไปปรับเปลี่ยนใช้กันดูนะครับ แต่ที่หลักๆที่ผมให้เลยต้องมีก็คือ Deadlock Aurora แล้วก็ Unyielding นะครับ ทั้งฟาร์มทั้ง พี วี พี เลยนะครับ ควรต้องมี สอง ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Silver Soul ถ้าใครมีตัว Immortal Body ที่สีม่วงที่เลเวลสูง แล้วก็ใส่เป็นตัว Immortal Body สีม่วงจะดีกว่าครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ